ฮะ ปลุกเขาให้ตื่นสิลูก ปั๊บปลุกพี่ภูมิให้ตื่นสิ ไปปลุกภูมิให้ตื่นก่อน อืม บอกให้ไปปลุกไอ้ซ้ำบอกให้ไปนอนต่อ เขาตื่นกันแล้วเนี่ย ที่เพชรตื่นแล้วเหลือพี่ภูมิ ปั๊บไปปลุกพี่พี่ภูมิก่อน หึ ไปปลุกพี่ภูมิก่อนลูกไป ไหนภูมิอยู่ไหนไป เร็ว ปลุกให้ลุกสิ ปลุกให้ลุกเลยลูก ไอใส่กันละเดี๋ยวกับป้าสำบายติดกัน ปลุกเขาสิ เราจะไปนอนน้ำกันต่อ ปลุกก่อนเร็ว อืมไอจังเลยปุ๊บปั๊บเดี๋ยวกินยาด้วย อืม ทับขี้แตกเลยลูก ทับขี้แตกเลย ไม่ตื่นทับขี้แตกเลยอ้วนอ่ะ ไอ้อ้วนไม่ตื่นเออทับขี้แตกเลยดึงหูเลย ดึงหูเลย เออดึงหู นั่นแหละดึงให้มันตื่น บอกภูมิตื่น แย่จมูกเลย จมูกพี่ภูมิไม่ใช่จมูกตัวเอง <laughs> จมูกภูมิเออ เออนั่นแหละแย่ไปเลย <laughs> แย่จมูกพี่ภูมิเลย เอานวดให้ภูมิก่อนที่คันบางทีภูมิพี่ภูมิเหนื่อยมาสาดพี่ภูมิก่อนเร็วนวดมึงมึงมึงนวดไอ <laughs> รักกันก่อนเร็วจุ๊บจุ๊บก่อนเร็วจุ๊บจุ๊บภูมิให้ตื่นก่อนเร็วจุ๊บภูมิมาจุ๊บตรงแก้มอ่ะ จุ๊บเลย มันจะตื่นแน่มันตื่นแน่เออจุ๊บเลย อ่าจุ๊บเลย จุ๊บจุ๊บเร็ว <laughs> ไหนนับเป็นพี่ภูมิอยู่ไหนดูสิ ให้ดูนับมันสิ นับพี่ภูมิพี่ภูมิ นับเป็นของภูมิไม่ใช่ของปั๊บ ให้ดูสิพี่ภูมิอยู่ไหนพี่ภูมิมีไหม อ่า กัดหูเลย ไหนดูซินับเป็นพี่ภูมิอยู่ไหน ไหนแม่ดูซิไหนอยู่ไหน ไหนเปิดดูซิ <laughs> ดึงหูอีกรอบสิลูก ดึงหูพี่ภูมิขึ้นมาอีกรอบเลย ไม่ตื่นดึงหูมาเลย หาแม่บอกให้หาหำเนาะหำไอ แม่จะเปิดหาหำไอ <laughs> อ๋ออยู่ตรงไหน อ๋อ เอาจุ๊บจุ๊บมาเลย ไปลูกไปมากินกันแล้วไม่ไม่ตื่นแล้วก็ไม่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 ปลุกแล้วพี่ภูมิเนี่ยไปโรงเรียนสายมันอยู่เฝ้าบ้านเลย เก่งจังเลยพี่ปั๊บ อืม